คนจอร์แดนสุดทน กราดยิงคนอิสราเอลดับ คาด่านเวสต์แบงก์สอง วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดเหตุกราดยิงชายแดนอิสราเอลสองรายเสียชีวิต เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา จากเหตุกราดยิงปืนใกล้ด่านตรวจคาราเมะในเขตเวสต์แบงก์ที่ถูกยึดครอง ขณะที่ผู้ก่อเหตุยิงตอบโต้กับกองกำลังยึดครองของอิสราเอล และถูกสังหารในที่สุด สถานีโทรทัศน์ช่อง สิบสอง ของอิสราเอลรายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองรายจากเหตุยิงกันใกล้ด่านตรวจคาราเมะก่อนประกาศเสียชีวิต เว็บไซต์ภาษาฮีบรูวอลลารายงานว่าการสืบสวนเบื้องต้นบ่งชี้ว่าการยิงดังกล่าวมาจากฝั่งจอร์แดนติดชายแดนเวสต์แบงก์ สื่อฮีบรูรายงานว่าผู้ก่อเหตุยิงครั้งนี้คือคนขับชาวจอร์แดนที่กำลังขับรถบรรทุกส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไปยังฉนวนกาซา มีรายงานจากเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของอิสราเอลว่าเขาเปิดฉากยิงใส่จุดผ่านแดนที่กองกำลังยึดครองของอิสราเอลประจำการอยู่ หน่วยพยาบาลฉุกเฉินของอิสราเอลรายงานว่าปฏิบัติการดังกล่าวส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บสองราย คนหนึ่งอายุ หกสิบ ปี และอีกคนอายุ ยี่สิบ ปีหมดสติ พวกเขาระบุว่ากำลังรับการรักษาพยาบาลณที่เกิดเหตุ ซึ่งต่อมาแพทย์ได้ประกาศว่าเสียชีวิตแล้ว
โมฮัมเหม็ด อัลโมมานี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการสื่อสารแห่งรัฐ และโฆษกรัฐบาลของจอร์แดนกล่าวว่า จอร์แดนกำลังติดตามรายงานที่แพร่สะพัดเกี่ยวกับเหตุการณ์ด้านความมั่นคงที่อีกฝั่งหนึ่งของจุดผ่านแดนคาราเมะ เขากล่าวเสริมว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังติดตามเรื่องนี้อยู่ และจะมีการประกาศรายละเอียดเพิ่มเติม เมื่อได้รับข้อมูลที่แน่ชัด ปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครองเชื่อมต่อกับจอร์แดนด้วยจุดผ่านแดนสามแห่งที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ได้แก่ เชคฮุเซน อัลคารามะ และวาดีอาราบา นอกจากนี้ยังมีสะพานข้ามพรมแดนหลายแห่งที่เคยเชื่อมต่อทั้งสองประเทศมาตลอดมา แต่การใช้งานและการปิดสะพานเหล่านี้ได้เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ทางการเมืองและเหตุการณ์ความขัดแย้ง ในจอร์แดน จุดข้ามที่เกิดปฏิบัติการเรียกว่า สะพานกษัตริย์ฮุเซน ในขณะที่ชาวปาเลสไตน์เรียกจุดข้ามนี้ว่า จุดข้ามคาราเมะ เพื่อเป็นเกียรติให้แก่ยุทธการคาราเมะอันโด่งดังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ของปาเลสไตน์และจอร์แดน ต่อต้านการยึดครองของอิสราเอล จุดผ่านแดนคาราเมสส่วนใหญ่ รองรับการเคลื่อนย้ายผู้คนและสินค้าระหว่างจอร์แดนและดินแดนปาเลสไตน์ มีรถบรรทุกหลายสิบคันบรรทุกสินค้า และยานพาหนะที่ใช้สำหรับขนส่งผู้คนผ่านทุกวัน จุดผ่านแดนนี้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของฝ่ายยึดครองอิสราเอล ร่วมกับสำนักงานบริหารแห่งชาติปาเลสไตน์ และหน่วยงานที่มีอำนาจในฝั่งจอร์แดน สะพานเชคฮุสเซนตั้งอยู่ทางตอนเหนือของจอร์แดน ใช้สำหรับการขนส่งชาวอิสราเอล และควบคุมการค้าทางดินเข้า และออกจากดินแดนที่ถูกยึดครอง นอกจากนี้ยังใช้สำหรับการเข้าเมืองของต่างชาติ นักการทูตที่เดินทางไปและกลับจากดินแดนที่ถูกยึดครองทางดิน หรือผู้ถือวีซ่าเยี่ยมชมอิสราเอล ปฏิบัติการโจมตีชาวยิวครั้งนี้ เกิดขึ้นประมาณหนึ่งปีหลังจากปฏิบัติการก่อนหน้านี้ ที่ลงมือโดยมาเฮอัลจาซี ชาวจอร์แดนอายุ สามสิบเก้า ปี ได้สังหารเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอิสราเอล สาม รายในเดือนกันยายนปีที่แล้ว บนเส้นทาง เก้าสิบ ใกล้ด่านตรวจคาราเมะ ซึ่งตั้งอยู่ในภูมิภาคหุบเขาจอร์แดน บนชายแดนระหว่างเวสต์แบงก์และจอร์แดน และนี่คงจะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย